ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักสุขโอ้ครับพี่น้อง นี่ มิ้มหัวบักไงหนึ่งครับพุ่นนะ โอ้วันนี้สิ พาพี่น้องมา ตีมิ้มครับ มาเอามิ้มครับภารกิจวันนี้กับพรานเอ็มนะครับ คือ เอาฟืนมาลงเตา เตาถ่านก็เลย เห็นนี่ครับ พร้อมแล้วกับ นี่เตรียมตัวครบเพลิงพร้อม เบิ่งไกลๆไปเลยครับ หัวนี่หัวอัน
หัวน้ำ
น้ำหวาน ง่ายขนาดว่าอุดปูดเลย นี่ไปแล้วควันแล้วควันแล้ว
คนร่มมันก็
อุดมันก่อน โอ้หยดเลย เข้าไปอีกยับเข้าไปใต้อีก ดับบ่ ลงข้างใต้ นี่ ฟังทางพี่ยังเต็มอยู่เลย ใกล้ๆข้างใกล้ๆ
โอ้เป็นโล
อะ
เป็นกิโล
เป็นกิโล น้ำหวานเต็มขวดบาดนี้ อ๋อ ปัดออก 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 นี่ หัวน้ำหวานใหญ่ขนาดวะ อ๋อ เคี่ยวออกแม่ อันนั้นก็บ่เอามานำ
นี่
ควันควันน่ะ
มันหมดแล้วเนาะ
หยดลงหรือยังมั้ง อืม จอด
โอ้ย
เป็นไง เป็นไงโอ้ยโอ้ยนี่ ใกล้ๆเอา พูดอ่ะ
มันจะผ่ามั้ง
โอ้ย เออมันเป็นห้อยโอ้หัวน้ำหวานขวดหนึ่งไงเนาะนี่
อืม ไปไปไปมันแล้วมันแล้ว
เรียบร้อย สุดยอด หัวใหญ่ครับถ่ายรูปเซลฟี่กันเอาหัน หนึ่งสองปุ๊บโอ้สุดยอดเลยครับ ภารกิจ ตีมิ้ม หลายขนาดเนาะทั้งมิ้มทั้งต่อ อุดมสมบูรณ์ อ่า โอเคครับผม ฮะ
เอาเดี๋ยว
ถือกล้องให้จังหวะด้วย เขากล้องน้ำมูได้ไหม เย่โอ้ สุดยอดเลยครับ
เอาปิดคลิปเลย
โอเคครับผมมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับทีมงาน เสือนอนเว้นได้ด้วยครับมื้อนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม